เลย
เขาไปห้ามจะกินปีปีกุ้ง
เออ ก็บอกลาวติล่ะ บอกพี่นายติล่ะ บอกลาวนะไหม
เฮ้ยจ้า
บอกลาวนะไหม
เขาเป็นหาบ่กินเด้อ เป็นไม้ เอากุ้ง เอากุ้งมาย่างกินจ้า
เออ นางอยากกินกุ้ง นางว่าเปลี่ยนจื่อแล้วไม่อยากกิน 285 สวัสดีอีกรอบพี่น้อง ฮอดบ้านตุยๆ นะคะ น้องหมาย นอนให้น้องหมายถอนหงอกให้ค่ะ <laughs> มันปวดหัว น้องหมายถอนหงอกให้พัด เออ ลืม เศร้าปวดหัว ส่วนตุยๆ นะคะ ก็อยู่ที่ครัวกับสามีนะคะ มื้อนี้ก็เลยว่าสิให้นางเฮ็ดกับข้าวสู่กินค่ะ ลอกหมากหุ่งกับผัว เฮาก็มาแต่ตักหินพี่น้อง ให้มันแซ่บๆ เด้ออีน้อย เฮ็ดสู่ลูกสู่โพกินนะ เฮ็ดให้มันแซ่บๆ เด้อ ตำบักหุ่งให้นางเป็นแม่ศรีเรือนเองได้มื้อนี้ได้ สวยเหรอ เธอใส่สีทองดูสิ สีทองน่ะ ในกระเป๋า
ลอย ละลอย ละลอย
เจ้านั่นเซอร์เบิง อ่ะ เปิดฮะ
จังได้เนอะ
ป๊าด หาได้ผัวฝรั่งบาดนี้ น้องไม้สิเอาผัวฝรั่งได้เฮ้ย น้องไม้จะเอาผัวฝรั่งนะคะ นางจะเป็นแบบ
ชอบไหมวะ ชอบเอาผมไปก่อน
มื้อนี้สักกะสิเสื้อสุดเป็นสั้นเถิงถึง
เหรอ เออ เสื้อมาโลด
เอ๊ะ มีลม
เอฟซีว่า อ้าว ไม่เห็นวันเดียว นมหายไปไหนวะ
เออ ไม่เห็นวันเดียวนมหาย
<laughs> ซุบเข้าไปโลด อันนั้นน่ะมันข้างหลัง ปินมือ เออ ไอ้เอ้ย สิใส่เออ ไอ้สิใส่เออ มันไม่อยู่แล้ว เฮ้ย เจ้าไม่รวบผมขึ้น นี่มันก็เป็นสั้นแต่ว่า อาด บักสีดาเนาะ บักสีดาแคะ จัดนั่นเลย
ไม่อยู่ มันไม่อยู่
ไม่อยู่แล้วเจ้าใจมันใส่ไม่ถูก แล้วแต่ฉันได้เยี่ยงใด
ปลาทู มีข้างในไก่ มาแต่กล้วยเนาะ ตัวละ 10 บาท เอาถ้วยเดียวนี่แหละ โดย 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 โดย
โอ้ย ไม่ เพราะมัน
ไม่งามเนาะ
ยัง
ทิ้งดี หัวดักแด้ โดย โดย ตัวนี้ตัวน้อย ตัวนั้นตัวหลวง แต่ละ 20 ตัวนี้ ตัวนี้แต่ละ 4
เอาสองสอง
นี่กุ้งตัวนี้สิเอามาพะน้องหมาย
เอากุ้งบ่ เอาแซ่บๆ ด้วยน้อย ใส่ปลาแดกตอนนำเด้อ
น้องหมายอยากกินกุ้ง
กุ้งบ่
ได้ กำลังได้ซ้ำนี้สิเอาไปพะน้องหมายบัดลง
เอาไปเฮ็ดแจ่วกินมื้อแลงเฮ้ยนี่นะ ปลาทูนี่นะ เอาไปเฮ็ดแจ่วกิน ในไสกูคือบ่เห็น
บ่เห็นหยัง
เดี๋ยวค่อยสิไปโคจุจีว่าไปถาเทียนเอา
อะกู
น้องหมาย ไผสิอยากจุจีอยู่ในกล่องขี้ควายเนาะ อันนี้อื่นก็ยังไข่ได้โหย เอาจุจีเนาะ
มาปิ้งปลา
เคยมาตั้งแต่เมือง เจ้าพระเสียมาจุจีที่อยู่ในกล่องขี้ควายให้ค่อยกินเนาะ เอามาเฮ้ย เอามาใส่
ใส่เม็ดกระถินแซ่บๆ นี่นางเข้าครัวเองป๊าดเม็ดกระถิน
จ้า
ให้นางเฮ็ดให้กิน
ไม่รู้ว่าจะเป็นตากินหรือไม่เป็นตากินคะ
เป็นตากิน แต่ว่าเฮ้ย เฮ็ดสู่ลูกสู่ผัวกินได้โหย เออ
ถ้าเข้าไปให้ลูกผัวอะไรจังเฮ็ด ก็สักกะบ่เฮ็ดแหละ ให้เธอเฮ็ดแหละเนาะ
ผัวไผผัวมันได้ บ่ได้แม่นผัวหลวมได้
ให้เฮ็ดให้ดีกว่า
บ่แม่นผัวหลวมก็เอ้ยกำบ่ คนละคนบ่
บ่ได้ อย่ามาหลวมได้ เอ้ยเฒ่านะได้ เฒ่าโหรานะ เฮ้ยหลวมแต่ผู้เดียวนะได้
เนี่ยได้เอิ้นนางมากินนำนะ มื้อเด้อ มื้ออื่นซะก่อน
เอิ้นนะคะ เอ้ยย่างจนว่าหน้าผาสิงไปเยิงๆ พุ้น ย่างไปถ่ายอยู่ดอก เอ้ยโยบโลงหาหยาว เฮ้ย เตะแบบผึกๆ เตะช่วงหาหยาว
ส่ง 5 บาทบ่
ส่ง 5 บาท
จ้ะ ผมผึ่งมาตั้งแต่
ผมผึ่งมาเดี๋ยวนี้ไข่แน่
ตี 3
เฮ้ย ตัดช่วงยาวแล้วมันยาผึ่งเนาะ ได้แล้ว
ผมนางยาวแล้ว เดี๋ยวนี้ผมนางสวยแล้ว เฮ้ย กินเป็นตาแซ่บ
ฮะ กระเทยกับกันผิดกันเลย ตี 3 ก็ออกป่า
กระปุ้นได้มาเสิร์ฟบ่
นางกระเทยจะผิดกันเลย ตี 3 ก็เต้นหนีกัน รอหากันมาสั่น สนั่นผันพื้น ฉะนั้นได้ประกาศหา โอ้ย ก็เลยไปนำกัน
กูเว้ามาเรื่องนี้บัดใดแล้วกูอยากหัว
ย้อนแม่กะนูน
ใครเลยบ่ ผิดย้อนไปนอนใกล้ผู้ชายกัน
ให้ได้ผิดย้อนไปหาแมงกะนูน
เออ หาแมงขนูนกินแล้วบ่า
ให้บ่อยากใกล้กันก็สิไปนำกัน เฮ็ดหยังกระเทยกัน คือบ่ไปอยู่คนละบ่อนซะ ไปอยู่กินนำกัน ขัวแมงกะนูนนำกันอยู่บ่แล้ว
เอาเฮ็ดได้เงาะเห็นเนาะ
ลูกถ้าสั่นก็กินนำกันอยู่นำกัน แต่ว่ายังไปนำกันอยู่ เพราะว่า ไปนำกัน เพราะว่าอยู่ใกล้กันก็บ่ได้ เป็นจังไดใส่หยัง เข้มบ่เฮ้ย
นี่ใส่ปลาแดกขวดนี่จะหน่อย
ใส่อีกบ่
ใส่ที่หน่อย
น้ำเป็นโน่เด้
มันหอม
ใส่อีกบ่
ใส่แต่ปลาแดกครับ
บาย
มีอีกแล้วกินได้แล้ว
ใส่ ใส่กำบ่ โจกลงนี่
บ่ได้เฮ้ย
พอบ่
เออ พอ
ใส่เกลืออีกกำนี้ ชูรสใส่อีกจังหน่อย ใช่บ่
แล้วแต่ มันนั่นนะ แซ่บๆ นะคะ แม่ครัว
เป็นตาแซ่บไก่วะ
ต้มใส่ข่าโลด พอจ้า เดี๋ยวมันจะหมูลืม
ต้มเอายาเคี้ยวน้องไม้มาใส่ลูก ถืกเลขว่าง
บ้า มันถืกเลขว่าง มันไม่ได้
เลยค่ะ เห็นตั้งแต่ปี 2013 อันยาเคี้ยวนั่นก็ยังเอามาโฆษณา
แล้วส้มตำตุ้ยๆ แซ่บๆ ค่ะพี่น้องเอ้ย มากินข้าวกันบาดนี้
บ่ฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บแท้แน่นอน มามามาพี่น้องครับ กินข้าวเที่ยงนำกัน ฝีมือตุ้ย
ๆ แดกๆ กินกับข้าว
เอาไว้
กินกับตำบักหุ่ง มื้อนี้นะเป็นแม่ครัว
นอน
ไปกับข้าวสู่ลูกสู่พวกกิน นี่ก็ไปตั้งกินซองคนบ่
เขาเลี้ยงบ่เนี่ย มันคือตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่
ฝรั่งมากินส้มตำ
อันนี้เนี่ยจ้ะ
กับฝรั่ง
มากับฝรั่งบ่เลยครับ
ฝรั่ง เขาเจ้าไก่ทางมาว่า เอ้า มาแต่ชิเลย
เรียกจอดถามเลย
พอแล้วอีน้อย พยายามกินแล้วเพิ่นหาหันหานี่ มันใช้ว่ามันเค็มแห้งบ่อยู่
กินหมูดูกันมีเค็มนะว่าเฮ้ยเต้ มันมีแม่นเค็ม เฮ้ย กินเกลือล้วนๆ เลยแหละ กินเกลือนะให้
ก็นัวอยู่
ถ้ากินเกลือแล้วทัง
พวกนางชวนไปเอาบุญพี่น้องเอ้ย แต่บ่ไปค่ะ
ตลาดไทยเนาะ
บุญแข่งเรือ
อ๋อ เมื่อวานนี่บ่แม่นบ่ ที่มันก็วันที่ 6 มื้อตะ เขาเอาสองมื้อบ่ เดือนไหน มื้อเดียวเนี่ย
วันที่ 7 เด้ล่ะ
มื้อนี่คือข่อยถามเขาพวกคอนวอยว่ามันพี่คือ มื้อนี้ไปลงงานมื้อที่ 6 มื้อที่เท่าไหร่ฮะ เอา
ลงวันที่ 6 ไว้เถอะ
เออ มันคือแม่นนั่นน่ะ
มื้อแท้มันวันที่ 7 เพิ่นบ่ไหว ย่านแต่ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกทุกปี บุญแข่งเรือบ้านท่าคำเลียน บ้านท่าน้ำ บ้านเจลาด แต่ว่าข้ามไปยังหนทาง
งอทางแล้ว พี่น้องเนาะ
ปรากฏอันนี้
คุณเจอำมาลา เจออ คุณแม่น้องลิงชวนเพิ่นว่า ให้ไปสู่อยู่เฮือนสลอย อ๋อ ค่ะนำทางเลยมาหานางตุ๋ยสิ
จ้า
ฝนก็ตกปล่อยๆ นะคะ เฮาก็สิมีแดดออก
พอดีทางเปื้อน
มาหาซ้ำที
เพราะว่านางตุ๋ยนั่นสิไปหาเอาฟืน
หน้าสั้นคือดำแท้วันนี้
นมหายค่ะ นมหาย
สวัสดีจ้า กินข้าวแล้วพี่น้อง นมหายวันนี้มันร้อนค่ะ มืดฝน กลัวนมเปียกค่ะ ออกไปตากให้มันลมเป่าค่ะ เดี๋ยววันหน้าค่อยใส่นม
นมน่ะไปเฮ็ดมาแล้วรุ่นถอดได้เหรอ
จ้า รุ่นตาก แต่ว่าเหื่อลายเนาะ มันย่อยออก มันเปียกกับตาก แต่ว่าจะมันเน่า ฉะนั้นมันสิอักเสบซะ
นั่งตากไว้อยู่นมน่ะ นั่งประทันเลยใส่
พอดีมันคืนมันเย็นเลย
นี่ปลาตัวลงนี่จะแซ่บ
คน
มันมันเนี่ย ปรากฏกับมันมีมัน นี่ตัวนี้มัน
นะ ตอนบักพงบักพร้าวไว้อันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย
จ้า พรุ่งนี้ค่อยดูนมค่ะ
พรุ่งนี้เราจะกินขนมจีนกันนะคะ
พรุ่งนี้ค่อยดูนม ค่อยดูนมโต
ขนมจีนน่ะบ่ได้มาแต่กวางแต่บ่ได้มาแต่ไกลเด้อค่ะ พู้นแต่ต่างประเทศพู้น
เนี่ยก็เลย
ขนมจีนจาก
มาจากนอร์เวย์ ตอมหาตามตัวไปแล้ว นอร์เวย์ก็ตอมหาตัวว่าอยู่ที่นอร์เวย์นะ ตัวหาตามตัวอะไร
นอร์เวย์ค่ะ บ่แม่นนอร์เวย์
เอาไหม เอาไหม เอาไหม
ปีโลสุบัติอึดมองหลงบ่
แต่ร้อนตายเปยเนาะ
อึดมองหลงก็มีไป
มื้อเจ็บตัวนี้จะได้ใส่สีชมพู
จะมี
นี่น้องไม้เลยสิใส่สีหยังคะ
อึดมองไปก็มีไปเฮาใส่ปะน้องไม้กู
ก็เยี่ยมกุ๊กกุ๊กกินเนาะ ให้เพิ่นสิใส่เสื้อสี
พี่นาย
เจ้าให้
น้องไม้บอกว่า นางบ่เอาอันต้องเป็นหา นางอยากกินกุ้ง นางว่านางสิให้เจ๊ศรีซื้อกุ้งนะคะ ขนาดกินนั้นเสือเขาขาดหน้ากาสายยุ่มขาดแล้วก็ <laughs> ก็ย้อนที่ไปกินช่องเป็นหา
พันเพื่อเลอะว่าวนั่นนะ ที่เขาเปลือกเลือกเขาสารฉันกินเข้าไปเลย
นางว่าเสียดายเงิน กินแล้วก็เมาซื่อๆ นางว่า
กินกุ้งคะแนนมันอิ่มบ่
นางบอกว่ามันเสียสุขภาพ นางว่าได้ กินกุ้งไข่แดงนางว่า
นางไปเพิ่งมาฮู้ตอนนี้
<laughs>
เบียร์ฮู้เรื่องไง
เบียร์เบิดเท่าไรล้างหรอบ่
อิ่มแล้ว
เขาเรียกว่าเพิ่นยังอิ่มมันน้ำยาอัน ยาแก้ไขตาหัวเสืออยู่มื้อนั้นอยู่ อุ้ยมันก็ดีบ่
บ่อิ่ม บ่อิ่มแต่สิได้บ่ได้ไปใส่ กินเข้าไปก็มันอยู่ในหั้น เอาออกก็มานั่งอยู่มีแฮงอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น บ่ได้เฮ็ดหยัง อิ่มแต่ว่า นี่ปลาห้าตัวโลนี่จังแซ่บมันนี่ดอกกินเลย
ปลาหนาบ่
ปลาคอง
ปลาคอง
ให้ถือขึ้น
จะถือคองเด้
ถือคองไป จะถือของไป ถือของผู้ชายก็ให้น้ำมีแฮง
มันบ่ถือที่ของผู้ชาย
ถือกองโพร่วม
ก็สิบ่อยากไปนี่เฮ้ยคันไปน้ำเขากัน
ไปบ่เข้าไปจะมาไป
ย่านเขาบอกบ่มาไว้ตัวเองไปจากมา
เขาก็เมื่อยเลยแล้วเขาก็อยากมา
แล้วก็บอกนางว่าคันได้ไปก็สิขี่รถจักรตามไปบ่ะ
เขาก็ประคำบัดกินเฮือนไว้ๆหมูห้องวากๆแล้วก็จากมา
พอดีแล้วนางสิปล่อยแล้ว ตัวกูอีกแล้วว่ะ
เขาก็อุกได้เดี๋ยวเรียกกันไปแล้ว ตู่นี่ผัดอยากมาแล้วครับบ่อยากมานั่นแหละมันอุกนี่แหละอุกใจไป
เอากูมือบ้านนี่ดิ
อืม
กูก็เป็นบ้าเป็นบ่ออยู่ผู้เดียว
อีเรื่องเรามาตอนนั้นแต่เก้าที่คือจากมาไว้แท้ใจว่ามื้อนี้ก็ลูกไป
ความคิดกันนอนนึกว่า แล้วก็สิมา หรือว่าสิมาตัดพื้นนะมึง
แล้วก็ว่าก็อีเรื่องแล้วก็ว่าซื้ออีดอกว่าเออกูแล้วก่อนกูยังตัดพื้นกัน
ไปชุบนางไปแก้เบียร์มาลังหนึ่ง มากินเบิดลังหนึ่งพะบา
เรื่องสอง
อีเพนไปเอามาอีกแหละ มันบอกให้มึงอะแบบ เบิดอีห้าผู้ซื้อมาเบียร์มาแบบมึงอะบ้านมึงเองยังมึงอะเหรอ ก็พูดอยู่ว่าคันกูกินกูเมาแล้วกูเป็นบ้าวะ
เขาย่องกูบ่เขาย่องไอ้ประเทศ
กูมักย่อง ลูก ไปได้อีกหน่อยๆนะมันน่ามานั่งเบิ้ง
ไป
อีกหน่อยนะ
หน่อยก็บอกนะ
นั่นบอก
แล้วหน่อยจะได้อะ
จักแล้วไอ้เพื่อนมันแถวหันขาดไปแล้ว ให้มานั่งเบิ้งมันบ่อยากเมื่อ
เด็กหน่อยบ่ อีน้อยเด็กหน่อยบ่
เออเขาก็จำจีน่ามั้ง
เออกูน้อยได้เดินไหมไปสอง
ให้มาเบิ้งมันก็บ่เมื่อ เขาก็เต้นไปใช่มัน
มันบ่ยัน
มันบ่ได้หายนั่งเบิ้งเธออยู่
แล้วมีอยู่ดังเฮียนย่านคู่ให้มือนี้นะมื้อวานนะ
บ่มือ
มื้อวานนะพวกค่ำคือได้ย่านคู่จะให้บอกว่า
หัว นางเท่าบ่ได้ไปเลย ย่านนางเท่าห
เออั
วโลน
ให้กูหัวหลุด
ต้องมาหาแล้วนำมาจะกินด้วย
น้องไม้ถามว่าไอทิซอนบ่ได้มาบ่ ไอทิซอนบ่ได้มา ไอทิซอนเฝ้าถามช่วงนี้จำศีล ฟังเบิ่งออกพรรษาพุ่นแหละคันเพิ่นสิออก
ใกล้สิออกพรรษา ออกพรรษาเอาอะไรบ่
ฟังเบิ่งออกพรรษาคันเพิ่นสิเจ้าจำศีล เพื่อเพิ่นสิจำศีลเลยบ่บุให้ได้
อ๋ออ๋อฝนตก
งดเหล้าเข้าพรรษาแล้วก็จำแต่ตอนเข้าพรรษาเลยเนาะ
อืม
ของพรรษาแล้วก็บ่จำนะ
เนาะ เธอแล้วฝากถามเลยเนี่ย
ยกล่มลองเนี่ยมันก็ห่าวแต่ว่าคนมันสิบ่ห่าวบ่มันสิอยู่ในถ้ำ
กูนะหาไว้ท่าได้เดี๋ยวนี้นะหาแต่บ่ทันได้ลอง
ขนาดนกเจ้ามันก็ยังเฮ็ดคอยาวยืดไปก่อนวกวก
มันก็กูหามันสิไปลงหมองใด
โย่บ่ได้อึดได้เบิ่งโลกนะได้เฮ้ยเอ้ยคะแนนมันขึ้นนี่ได้คะแนนมันห่าวได้
ลงเต่า
เออ หาปฏิญาณนะฮะก็ลงเตาเฮ้ยบ่มีแนวลงบ่
ผมมีหมองลงกับไปลงเต่าค่ะ
ทำผืนไส้นะสิบอก บ่ต้องไปเส้นแล่นน้ำมันให้มันเต้นมาน้ำก้นนะพุ่น
สวยเนาะ มันสวย
บ่เห็นบอกเวลาลงเตาอยู่ก้นเตาดำปื้อๆ มันก็มาจกก้นนะ มันบ่เห็นสิผ่านเข้าไปได้ ยังกิน
หืม
หมานพะ
กินตัวอันกลางปลาเค็งตับ
น่าจะคือหินนี่แหละ
ข้างละค่ายออกเด้อ
มันตกไปค่ายอยู่นี่โอ้โห
ช่วงนี้
ให้มันลงไปค่าย
ช่วงนี้มันก็ยังอันนั้น ช่วงนี้มันก็ยังเดินผ่านเมียมันอยู่กำช่วงนี้ มันเมียมันได้ลูกน้อย
มันยังไม่ได้ลูกเลยบ่ ไปเล่นห้ามมันโพดบ่แม่นมันเป็นนิ่วหรือว่ามื้อนั้นนะ
บ่ได้
ไปเนียงมันกระดอกกระเดี่ย
มันบ่ได้เป็นดอก เยอะ แต่บ่เนียงก็คือว่าเฮ็ดอยากให้เนียงอยู่
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็ติดตามอีกคลิปหน้าละค่ะพี่น้องคะ ว่าสิได้ไปหาคนฟืน คนเฟินบอกค่ะ คันบ่ได้ไปคนฟืนกะ
บ่ อย่าว่า
สิไปหากอบักพร้าวมาผ่าไว้มื้ออื่น มันจังบ่ยุ่งยาก มื้ออื่นนั่นก็สิตื่นไปตลาดแต่เช้าแต่เช้านะคะ ซื้อกระปุ้น ซื้อผัก ซื้อหญ้ามาเฮ็ดเมี่ยงกระปุ้น เฮ็ดเป็นน้ำยากะทิเก่านั่นแหละพี่น้องค่ะ มันจะกิน หลายคนบางคนเขาเฮ็ดน้ำยาป่าเขาเจ้ากะผู้มักผู้บ่มักก็ได้กะทิกินได้เบิดนะคะ
ปล่อยงัวเลยตัวคำไม่ลอกกินกระปุ้น
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าค่ะ
จ้า